สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้1 ทุ่ม 14 นาที เราอยู่ที่อำเภอบึงโขงหลงนะคะ ตอนนี้เรา มาเดินตลาดเดี๋ยวจะมาหาของกินหลีกรถก่อน ตรงตลาดนะคะก็จะมีเซเว่นมีบิ๊กซีมีร้านสะดวกซื้อเยอะเลย เดี๋ยวเราพาไปเดินตลาดนะคะ ว่าตลาดที่บึงโขงหลงเวลา1 ทุ่ม 1 ทุ่มนิดๆจะมีอะไรขายบ้างเดี๋ยวไปดูกันค่ะ อันนี้น่าจะเป็นตลาดตอนเย็นนะทุกคน เดี๋ยวเราพาเดินไปดู อันนี้อ๋ออาหารทะเลค่ะ อ๋อ มีปลาหมึก มีกุ้ง นี่ ว้าว1 ทุ่มก็ยังมีของขายแบบเยอะอยู่เลยนะคะ นี่ ผลไม้ ผลไม้ก็คือพร้อมทานเลยค่ะ แม่ค้าแกะไว้ให้เรา โอเค อันนี้ลูกชิ้นเหรอลูกชิ้น ของเยอะนะ เดี๋ยวเดินซอยนี้ก่อน มีอะไรขายบ้าง มีไส้กรอกอันนี้พ่อค้าแม่ค้าบางส่วนน่าจะ เก็บของแล้วนะคะเพราะว่า1 ทุ่ม อันนี้น่าจะเป็นแบบเวอร์ชั่นที่แบบพ่อค้าแม่ค้าเก็บของไปบ้างแล้วนะทุกคนว่าเรามาถึงค่ำ <laughs> เฮ้ยมีส้มตำ ตลาดก็จะโล่งๆนะคะเพราะว่า <laughs> ทุกคนน่าจะแบบ ซื้อของกันไปหมดแล้วส้มตำแบบน่าทานมากเดี๋ยวดู นี่ โอเค เดี๋ยวเดินไปดูเดี๋ยวจะพาเดินดูจน ทั่วเลย แต่ก็ยังมีคนอยู่นะคะเพราะว่าวันนี้น่าจะเป็นแบบวันหยุดยาวด้วยแหละหยุดยาว3 วัน อาจจะแบบ ไม่ใช่แค่คนท้องถิ่นนะคะเราคิดว่าน่าจะมีนักท่องเที่ยวด้วยนี่ อันนี้อ๋อไก่ใต้น้ำ ไก่ใต้น้ำนะคะ เอา ไก่ใต้น้ำ สแกนจ่ายได้อ๋อนี่ไง โอเคเอาถุงนึงค่ะ
พี่เอาอันนี้ไหม60 บาท อันนี้สิ
ไม่ค่ะเอาเป็นอันนี้แหละ แล้วก็เอาข้าวอันนึง
เป็น50 บาทค่ะ
ค่ะ อันนี้ไก่ใต้น้ำ40 บาทนะคะ แล้วก็ข้าว10 บาท50 บาท จ่ายแล้วนะคะ โอเค ไป ได้ละกับข้าววันนี้ โอเค เดี๋ยวเราเดินไปดูอีก อันนี้ก็จะเป็นอาหาร อ๋อเดี๋ยวให้ทุกคนดู น่ากินมาก มี ปลานึ่งนะคะ50 บาท <laughs> ซั่วไก่ ซั่วไก่อันนี้กับข้าวถุงละเท่าไหร่คะ แกงขี้เหล็ก ถุงละเท่าไหร่คะ ถุงละ20 บาทนะคะ อ๋อ อ๋อแกงเห็ด โอเค กับข้าวน่าทานมากเลยค่ะถุงละ20 บาท ถูกมาก เราว่ามันถูกอยู่นะ ได้ยินเสียงโคกกับสากแล้วอยากกินส้มตำ สงสัยจะต้องกลับไปซื้อส้มตำแล้วแหละ <laughs> โอเค เฮ้ยมีแมลงทอด
ถามได้นะคะ
แมลงทอดแมลงทอด เอา
อันนี้นะ
ไม่เอาดัก
ไม่เอาดักแด้
แด้
เอา
ค่ะเอาสีดำกับใช่ใช่ค่ะ
อันนี้กับอันนี้ สองจาน50นะคะ
เอา
รวมกันจานเดียว
ค่ะใช่
ค่ะสตอ50ค่ะ
เท่าไหร่คะ
30 บาทจ้า
30 บาท แมงทอดนะคะทุกคน
ไม่ใช่ถุงบอกค่ะแม่จ้าขอบคุณค่ะ
นี่
ใส่ไม่ทัน
แมงทอด
ไม่เอ่ยจ้า
กิน
ขอบคุณค่ะ
โอเค ไป
อันนี้นะคะ
ไปละแมลงทอดข้าว ไม่รู้เข้ากันหรือเปล่า <laughs> ไปเดินไปเราจะพาทุกคนเดินให้ครบทุกซอยค่ะ
ลืมไงในเซเว่น
ไปกันต่อค่ะไปกันเลย มีข้าวต้มมัดอ่ะ นี่ แต่ว่าวันนี้เป็นอิ่มๆแล้วอ่ะ อ๋ออันนี้เห็ดเหรอคะ อ๋อทุกคนอันนี้คือเห็ด เห็ดกระด้าง เห็ดกระด้าง เอาไปซุป เห็ดกระด้างนะทุกคนเมื่อกี้ มันเป็นแบบ อาหารอีสานอะ เอาไปซุป ซุปก็คือเอาไปตำเป็นแจ่ว <laughs> ใช่เอาไปตำเป็นแจ่ว ไก่ทอดข้าวเหนียวไก่ทอด นี่ขนาดรู้สึกว่าไม่ค่อยหิวแต่เห็นอะไรก็คือน่ากินไปหมด นี่ดูนี่ไก่ทอดนะคะ ไก่ทอดน่ากินมาก น่ากินอ่ะ ไปเดินต่อค่ะ ไปกันต่อไปกันเลย เฮ้ยซอยสุดท้ายแล้วนะเนี่ย อันนี้หมดแล้ว <laughs> อันนี้หมูทอด หมูทอดหมดแล้วค่ะทุกคน อันนี้น่าจะอร่อยแล้วก็ขายดีมาก หมดแล้วค่ะ ขนมปังค่ะ ขนมปัง20 บาท โอเค ไปกันต่อค่ะ ไปกันเลย อันนี้ขนมอะไรนะ ถังแตกเหรอเฮ้ยไม่ใช่รังผึ้งโอ้ยถังแตกเฮ้ยไม่ใช่ ไม่รู้ลาบเป็ด ถอยกลับถอยกลับถอยกลับลาบเป็ด40 บาท ซุปหน่อไม้ลาบเป็ดนี่40 บาทนะคะทำให้แบบ สดๆเลย ใหม่ๆ โอเคไปโอเคเราเดินต่อ อยากกินส้มตำอยู่นะ แต่ว่า แล้วก็มีร้านผลไม้อีกร้านหนึ่ง อันนี้ <laughs> เขาน่าจะเก็บไปแล้วทุกคน มีน้ำเต้าหู้ด้วยเสียใจ ไม่ได้กินน้ำเต้าหู้อยากกิน แล้วก็ข้างหน้า นี่ร้านผลไม้อีกหนึ่งร้านนะคะ ไหนๆก็ไหนๆค่ะเดินมาเลยแล้วกัน นี่ มีผลไม้ปกติเลย อันนี้ก็ร้านผลไม้ โอเค ทุกคน บึงโขงหลงครั้งแรกของเรา ได้มาเดินตลาดบึงโขงหลง พาทุกคนมาเดิน <laughs> โอเค ทุกคนใครที่มาบึงโขงหลง แล้วค่ำไม่รู้จะทานอะไรนะคะ ตอนนี้ 1:23 ถ้าแบบอยู่ต่างจังหวัดก็ถือว่าค่ำแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าจะทานอะไร ไม่รู้จะไปหาของกินที่ไหนก็มาที่ตลาด บึงโขงหลงนะทุกคนเป็นตลาดตอนเย็นของกินเยอะมาก โอเค ขนาดค่ำแล้วยังแบบมีของให้กิน สำหรับวันนี้เราไปแล้วนะทุกคน จะไปเจอกันที่ไหนแล้ว คลิปหน้าเจอกันค่ะ